สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ประเด็นสงสัยก็คือท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายท่านสอบถามว่าเขาจะลาออกจากตำแหน่งกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเพื่อมาสมัครนายกหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ต้องลาออกต้องพ้นจากตำแหน่งมาแล้วกี่วันจึงจะลงสมัครได้นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับเขาไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ว่าจะต้องลาออกมาแล้วกี่วันจึงจะลงสมัครได้นะครับ แต่ว่าในพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่นมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ สิบสี่ เนี่ยนะครับเขาได้ กำหนดเอาไว้ว่าผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งจะต้องไม่เป็นพนักงานลูกจ้างหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่นหรือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะอยู่ในวงเล็บ สิบสี่ นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลาออกมีผลวันไหนนะครับ มีผลวันไหนนะครับ วันนั้นสามารถสมัครรับเลือกตั้งได้เลย กฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้นะครับ ลาออกมีผลวันไหนก็มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งได้เลยนั่นเองนะครับ